อานิสงส์ในการถวายกฐิน หรือว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทถวายสังฆทาน สังฆทานวันนี้ก็เป็นสังฆทานของกฐิน การถวายสังฆทานทุกอย่าง มีผลควบกับกฐิน เพราะเป็นวันของกฐิน อานิสงส์ที่พึงได้รับ ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ถอยหลังจากกลับนี้ไปก็ที่เอกกลับ พระพุทธเจ้าของเราเอง เกิดเป็นคนจนมากที่เรียกว่ามหาทุกตะ และเป็นคนรับใช้ของคหบดีเดี๋ยวก่อนโยมเขากินตามหน่อยนะ มีวันหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระสมมุตระเกิดเวลานั้น ท่านเทศอานิสงส์กฐิน ท่านบอกว่าคนที่ถวายพระกฐินทานครั้งหนึ่งในชีวิต ถ้าตายจากชาตินี้ไปแล้ว ถ้าบุญอื่นไม่ช่วยนะ ไม่มีบุญอื่นช่วย เอาเฉพาะอานิสงส์กฐิน ทุกคนผู้ชายจะเกิดเป็นเทวดา ผู้หญิงจะเป็นนางฟ้า เกิดที่เป็นเทวดานางฟ้านั้น500 ชาติ ความจริงต้องเกิด500 ชาติก็ไม่ได้กลับมาโยมเพราะเวลานี้คนตั้งใจเพื่อนิพพาน ก็ไปนิพพานก่อนแน่ ต่อมาเมื่อบุญยศลงมา เป็นเทวดาเป็นนางฟ้า500 ชาติแล้ว ลงมาเป็นมนุษย์ เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิปกครองโลกอีก500 ชาติ แล้วต่อมาเมื่อเป็นเจ้าจักรพรรดิครบ500 ชาติแล้วก็เป็นพระมหากษัตริย์ปกครองประเทศ500 ชาติ เมื่อเป็นกษัตริย์500 ชาติแล้วก็เกิดเป็นมหาเศรษฐี500 ชาติ เป็นคหบดี500 ชาติ ขอโทษเป็นมหาเศรษฐี500 ชาติเป็นอนุเศรษฐี500 ชาติ มหาเศรษฐีนั้นต้องมีทรัพย์ตั้ง80 โกฏิขึ้นไปจึงเรียกมหาเศรษฐี อนุเศรษฐีก็มีทรัพย์ตั้ง40 โกฏิขึ้นไปเรียกว่าอนุเศรษฐี ถ้าเป็นคหบดี500 ชาติมีเงินต่ำกว่า40 โกฏิ ถ้าอาตมามีความเข้าใจว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคนที่นั่งที่นี่ รับอานิสงส์กฐินไม่ทันหมดทุกคนไปนิพพานหมดก่อน ไปนิพพานก่อนแน่นะ ดีไม่ดีก็ชาตินี้แต่ไปเยอะชาตินี้อย่างน้อยๆก็ ที่นั่งอยู่ที่นี่ก็เห็นจะเป็น 99% อีกเปอร์เซ็นต์เก็บไว้ก่อนไว้ดูโลก <laughs> กี่เปอร์เซ็นต์ใครรู้ไหมดร.ปัญญา มันพูดมาก ให้มันพูดต่อไปอีก <laughs> ขอญาติโยมตั้งใจว่าตั้งใจจะหลังจากถวายไปแล้วนะ หลังจากถวายของแล้วนี่เขาอธิษฐาน ให้อธิษฐานคิดโดยตรงว่าข้าพเจ้าโดยอานิสงส์การถวายกฐินนี้ ขอให้เป็นปัจจัยข้าพเจ้าเข้าถึงนิพพานในชาตินี้ ถ้าบังเอิญบารมียังไม่ถึงต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสาร ก็ขอคำว่าไม่มีจงอย่าปรากฏกับข้าพเจ้า นั่นหมายความว่าเกิดขึ้นมาแล้วต้องการอะไรมันมีทุกอย่าง อย่างพระอนุรุต พระอนุรุตท่านประกาศตามนี้ว่าถวายทานทุกครั้งท่านฉันว่าขอคำว่าไม่มีจงอย่าปรากฏข้าพเจ้า มาชาติหลังที่สุด มันก็มีทุกอย่าง แต่ท่านชอบเล่นขบกับเพื่อน เล่นสกานะ แล้วก็แม่ก็ทำขนมมาให้ทุกวันวันละถาดเลี้ยงตัวเองด้วยเลี้ยงเพื่อนด้วย แต่ว่ามาวันหนึ่งปรากฏขนมไม่มี พอถึงเวลาก็ใช้คนใช้ให้ไปรับขนมที่แม่ แม่บอกมาบอกว่าขนมไม่มี ท่านไม่เคยเห็นได้ยินคำว่าไม่มี มีแต่มีเฉยๆฉันหนึ่งบอกก็ให้คนใช้บอกว่าขนมไม่มีก็เอาอยากจะกินขนมไม่มี แม่ก็คิดในใจว่าลูกของเราเกิดเป็นลูกเจ้า ต้องการอะไรก็ได้ทุกอย่าง ไม่เคยขัดข้อง แต่การขัดข้องของคนมันย่อมจะมีสักวันหนึ่งข้างหน้า จึงจะสอนลูกชายบอกว่าให้คำว่าไม่มีมันเป็นอย่างนี้ จึงเอาถาดเปล่าๆวางไปแล้วเอาถาดเปล่าๆคว่ำทับเป็นฝา ส่งให้คนใช้มาให้ลูกชาย ลูกชายจะได้รู้ว่าคำว่าไม่มีคือมันไม่มีจริงๆตอนนี้อานิสงส์ที่พระอนุรุทธท่านอธิษฐานไว้หลังจากการทำบุญ ว่าขอผลทานที่ข้าพเจ้าทำนี้ ขอคำว่าไม่มีอย่าปรากฏข้าพเจ้า เป็นว่าเป็นเหตุให้เทวดารักษาตัวเดือดร้อน ถ้าวันนี้ถ้าพระอนุรุทธ ไม่มีขนมกิน เทวดารักษาตัวจะต้องหัวแตกเจ็ดเสียงตายแน่ เทวดาก็ต้องนำที่ขนมทิพย์เข้าถาด ว่าถึงวางลงพอป่วยขึ้นมากินทั้งหอมทั้งหวานทั้งอร่อยก็เกิดขึ้นกลิ่นก็หอมรสก็หวานอร่อย ต่อมาเมื่อตอนเย็นนั้นกลับมาหาแม่ถามแม่ มาทุกวันนะแม่ไม่เคยปราณีลูกเท่าวันนี้เลยแม่ก็ถามว่าเพราะอะไร เพราะขนมไม่มีของแม่นั่นแหละ มันอร่อยเหลือเกิน ทีหลังขอแม่ทำขนมไม่มีให้ทุกวันนะ แม่เลยสบาย เวลาลูกชายใช้คนใช้มาเอาขนมก็ถาดเปล่าวางเข้า เอาถาดเปล่าปิดข้างบนให้เอาใช้แบกไป เป็นมันว่าเทวดาองค์นั้นจะต้องทำขนมทุกวัน สบายไปเลย ญาติโยมเหมือนกันวันนี้ทำบุญกันหลายอย่าง คำว่ากฐินตามที่ด็อกเตอร์ปัญญาประกาศบอกว่าต้องมีผ้าเนี่ยเป็นความจริง ผ้าเนี่ยเป็นกฐิน สำหรับอย่างอื่นเป็นบริวาร อย่างเงินที่บรรดาท่านพุทธบริษัทให้มาแล้ว ต่อไปชาติหน้าก็จะมีเงินคับคั่ง ฐานะดีไม่น้อยกว่ามหาเศรษฐีทุกคนถ้าบังเอิญต้องเกิดนะ แต่การในสองการถวายผ้าเนื่องในการสังฆทานก็ดีกฐินก็ตาม เทวดาเคยถามพระพุทธเจ้าว่าการให้อะไรชื่อว่าให้ผิวพรรณพระเจ้าบอกว่าการให้ผ้าผ่อนทนสบายเป็นการให้ผิวพรรณ คำว่าให้ผิวพรรณหมายความให้ผิวพรรณสวยนั่นคือการถวายผ้า แต่การในสามญาติโยมถวายพระพุทธรูป เมื่อกี้อย่าลืมว่าผิวสวยนะแต่ตัวเองอาจจะไม่สวยก็ได้ สวดทรงนะ นี่การถวายพระรูปถ้าเป็นเทวดาหรือเป็นนางฟ้าหรือพรหมจะมีแสงสว่างมาก ถ้ามาเกิดเป็นคนก็จะเป็นคนมีสวดทรงสวยมาก เป็นวันนั้นว่าอานิสงส์ที่ญาติโยมต้องการหนึ่งมีสวดทรงสวยได้แล้ว แต่การที่สองมีผิวพรรณสวยก็ทำแล้ว แต่การที่สามการมีทรัพย์สมบัติมากก็ทำแล้ว แล้วก็ของทุกอย่างที่ญาติโยมทำครบถ้วนทุกประการ ทั้งหมดนี้เป็นปัจจัยของพระนิพพานโดยตรง ขอให้ทุกคนตั้งใจไว้อย่างนี้นะว่าชาตินี้ขอไปนิพพาน ถ้าบังเอิญมันไปนิพพานไม่ถึงก็ค้างที่พรหมบ้าง ที่สวรรค์บ้าง แล้วก็จะตีตั๋วต่อ ไปนิพพานทันที เมื่อหมดวาระ ตอนนี้ก็ ถึงจะเรียบร้อยแล้วนะ ญาติโยมตั้งใจถวายกฐินนะโยมนะ